วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 เช้าของวันใหม่ เป็นเช้าแห่งการทำความดี เมื่อมีมืดมันก็มีสว่าง เมื่อมีสว่างก็ยังมีมืดอีกอยู่ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราตื่นขึ้นมา เป็นวันใหม่ เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติก็เหมือนกัน เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน เราจะไปเป็น ผู้ที่เก่าอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ นักปฏิบัติทั้งหลายเขาจะเป็นผู้ใหม่อยู่เสมอ เขาจะไม่เป็นผู้เก่า เขาจะเป็นผู้ใหม่ ถ้าเรายึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ มองว่าตัวเองเป็นผู้ที่เก่า เก่าในการฝึก เราจะไม่เห็นสิ่งใหม่ๆในการทำสมาธิ เราก็จะอยู่ที่เดิม มันก็จะกลายเป็นอุปาทานที่เรายึดติดยึดมั่นในสิ่งเก่าๆ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติคือการเริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน เพราะว่าการปฏิบัติก็คือการทำความดีต่อตนเอง จิตที่ไม่ฝึกมันจะเป็นจิตที่ไม่มีประโยชน์ จิตที่เรากำลังฝึกมันเหมือนกับเราทำลายโลภะโทสะและก็โมหะในอิริยาบถที่เราหลับตา เพราะฉะนั้นเราก็พูดกันอยู่ประจำ การทำสมาธิก็คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว รู้สิ่งเดียว จิตตั้งมั่นอยู่กับสิ่งเดียว ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลนั่นคือการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นสมาธิก็คือการฝึกจิต เพื่อให้จิตของเราตั้งมั่นอยู่กับสิ่งเดียว เราต้องมีอารมณ์ไปเกาะเอาไว้ เรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเรามีอารมณ์ไปเกาะเอาไว้ การหลับตาของเรามันก็จะมีประโยชน์ ถ้าเราหลับตาลงไปโดยไม่มีการ กำหนดรู้อะไรเลย หน่อยก็จะเจ็บ ก็จะตึง ตามศีรษะบ้าง ตาม จมูกบ้าง ตามหน้าผาก ตามลำตัว ปวดหัว อันนี้เขาเรียกว่าความเพียร ความเพียรทำให้เกิดความโลภในการนั่งสมาธิ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเราจะอยู่ในความเพียรที่พอดี อยู่กับความพอดี ไม่มีความอยากในการนั่ง ไม่มีความต้องการสูง ไม่มีความกังวลในเรื่องการนั่งและก็เวลา แล้วก็ไม่มีความสงสัย กับความฟุ้งซ่านมันก็จะเป็นโมหะ โลภะโทสะในอิริยาบถหลับตาทำให้สมาธิเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะฝึกอานาปานสติ อานาคือเข้า ปานาคือออก สติก็คือรู้สึกลมเข้าลมออก สติที่รู้ลมเข้าลมออก สาเหตุที่เราจะต้องรู้ลมเข้าลมออก ก็คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว เจริญจิตที่รู้สึกแค่ลมเข้าลมออกอย่างเดียว แต่มันเป็นสิ่งที่ยาก สำหรับผู้ฝึกทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหม่ผู้เก่า ตราบใดที่เรายังไม่ได้เจริญสมาธิ เรายังเป็นผู้ใหม่อยู่เสมอ แม้แต่เราเจริญแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ใหม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆของวันใหม่ บัลลังก์เช้าๆแบบนี้เป็นบัลลังก์ที่มีประโยชน์ เพราะว่าเราตื่นมายังไม่ได้มีมาอะไรมากระทบทางตาหูจมูกทางลิ้น ทางกายทางใจ ยังไม่ได้ไปพูดไปคุยกับใครเลย ตื่นมาจิตมันก็ว่างมันโล่งมันโปร่ง พร้อมที่จะทำความดีต่อตนเอง เมื่อเราหลับตาลงไปแล้วเราจะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ เราต้องยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐานเขาเรียกว่าวิตก ยกจิตไปไว้ที่ปลายจมูก เพื่อสังเกตว่ามันมีลมหายใจเข้าหายใจออกหรือเปล่าอยู่ที่ปลายจมูก ถ้าสติไม่พอไม่มีทางที่จะรู้ ถึงจะรู้ก็รู้ได้แค่แป๊บเดียว ไม่ถึง1 นาทีหรอก ต้องใช้สติพอสมควร แต่ถ้าเราอยากจะรู้ตลอดเวลา เราจะใช้วิธีใด เพื่อที่จะทำให้จิตของเราอยู่กับสิ่งเดียวนานๆ เพื่อไม่ให้จิตของเรามันสับสายไปที่อื่น เราก็ต้องใช้วิธีการกำหนดลมหายใจ การกำหนดลมหายใจของเราไม่ว่าจะเป็นการกำหนดอะไรก็ตาม จิตของเราอยู่ที่นั่นไปแล้ว เพราะของคนเรามีอยู่แค่จิตดวงเดียว รับรู้ได้ทีละอย่าง ไม่สามารถรู้ซ้อนกันหลายๆอย่างได้ ถ้าเราสร้างฉันทะขึ้นมายกจิตไปไว้ที่ปลายจมูกลมหายใจก็ไม่เห็น แต่ถ้าเราลองหายใจเข้าไปแบบเจตนา แบบธรรมชาติไม่ต้องตามลงไป ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคอธิบายไว้ไม่ควรตามลม เพราะการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวหายไป ไม่ว่าจะเป็นการตามลักษณะใดก็ตาม ความหมายของคำว่าสมาธิคือการเจริญจิตเดียวรู้สิ่งเดียว แล้วก็จุดจุดเดียวด้วยจะทำให้สมาธิเกิดขึ้น ถ้าจิตของเราไปรู้หลายๆอย่าง ไม่รู้ว่าเราจะเจริญสมาธิด้วย จุดจุดใด เพราะฉะนั้นเราจะเจริญอานาปานสติ เราจะรู้สึกแค่ลมมันมากระทบอยู่ที่ปลายจมูกคือการหายใจ ลมหายใจของเรามันมีอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ ว่ามันทำงานตอนไหน แต่ถ้าเราเพิ่มคำว่ากำหนดลมเข้าไป หายใจเข้าไป แค่รู้สึกว่ามันหายใจผ่านจมูกแล้วแล้วก็ ปล่อยออกมา แล้วก็หายใจเข้าไปอีก ให้มันผ่านจุดกระทบลมคือปลายจมูก ผ่านเข้าไปแล้วออกมาแล้วโดยไม่ต้องตามให้มันสุด เพียงแค่เรารู้สึกว่ามันกระทบก็พอ เพราะฉะนั้นสมาธิก็คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว ถ้าเราอยากเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวเราต้องไม่หยุดกำหนดลมหายใจ มันจะเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม เรายังไม่ได้คุ้นยังไม่ได้ชิน แต่เราอยากให้จิตของเรามันอยู่ที่เดียวเราต้องกำหนด แต่ถ้าเราไม่กำหนดลมหายใจจิตของเราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ที่สำคัญคือการวางจิตไว้แถวๆปลายจมูกอย่างเดียว อย่าไปใส่ใจในกาย เดี๋ยวมันจะเจ็บตัวมันจะปวดหัวไปหมด ลักษณะอาการของธาตุมันจะปรากฏชัดขึ้นมา เพียงแค่เราหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ให้รู้สึกว่าลมมันเข้าแล้วออกแล้ว แต่ถ้าเราไม่กำหนดเราจะไม่รู้สึกว่าลมมันเข้าแล้วออกแล้วเลย การกำหนดลมของเรามันจะรู้ชัด ว่าลมมันเข้าแล้วออกแล้ว ลองทำดูนะหายใจเข้า หายใจออกแบบเจตนาคือจิตของเราจะอยู่ที่เดียวเขาเรียกว่าการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว นี่คือการทำสมาธิ ถ้าเราตามลมจนสุด ตามลมเข้าออกสุด จิตของเราไม่อยู่กับสิ่งเดียวหรอก การเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวหายไป ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่ทรงห้ามไว้เลย ไม่ควรตามลม เพราะเราจะเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวณจุดจุดเดียวคือจุดกระทบลม หายใจ เข้าสั้นออกยาวตามธรรมชาติของเรานี่แหละโดยไม่ต้องไปใส่ใจมันรายละเอียดของลม ถ้าเราไปใส่ใจรายละเอียดของการหายใจ จิตที่รู้อารมณ์เดียวก็หายไปอีก เราแค่กำหนดเข้า ออก ลองทำดูสัก 4-5 คู่หลังจากนั้นไปเราลองหายใจเข้าพร้อมกับคำบริกรรมว่าเข้า หายใจออกบริกรรมว่าออก เหมือนกับเราหายใจเข้าพุทออกโธ แต่เราจะเปลี่ยนคำว่าพุทเป็นเข้า โธเป็นออก เปรียบเสมือนกับเราบอกตัวเองหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ามันกระทบแล้ว กระทบเข้าแล้วออกแล้วนี่นะคืออานาปานสติ นักปฏิบัติทั้งหลายผู้มีสติและปัญญาไม่พึงแสวงหาลมอัสสะปัสสะที่อื่นนอกจากจุดกระทบลม เราจะทำความรู้สึกอย่างเดียวลมมันไม่ค่อยมากระทบ แต่ถ้าเราใช้คำว่ากำหนดลม มันจะเหมือนกับเราเจตนาหายใจให้มันกระทบ เข้า ออก โดยเราจะไม่ใช้ส่วนต่างๆไปรู้สึกลม แค่จิตของเราไปกำหนดลมนั่นแหละถูกที่สุดแล้ว ไม่ต้องใช้สายตาไปเพ่งมัน แค่เรายกจิตไปไว้ที่ปลายจมูก การกำหนดลมของเรานั่นแหละคือจิตไปอยู่กับ ลมเข้าลมออก ไปอยู่กับอาสาสะปัสสาสะ เมื่อเราทำให้มันกระทบไปเรื่อยๆจิตมันเริ่มคุ้นเคยเริ่มตั้งมั่นมันไม่อยากจะคิด มันไม่อยากจะมีเวทนานะ แต่ถ้าเราลองหยุดกำหนดลมหายใจเพื่อรู้สึก จิตของเราก็จะไปรู้อย่างอื่น ตามความต้องการของกิเลส มันจะไม่อยากหายใจ กิเลสมันไม่ชอบอยู่กับอารมณ์เดียว มันชอบหลายอารมณ์ มันก็จะมาชวนเราไปเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ ทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เราทำสมาธิ กิเลสมันไม่ชอบอารมณ์เดียว มันไม่ชอบให้เราอยู่กับสิ่งสิ่งเดียว ไปเดินกันเถอะ มันก็จะชวนเราไปและกิเลสมันไม่ชอบ ไปเดินดีกว่า มันรู้ว่าถ้าเรานั่งต่อไปเราจะเจริญสมาธิ มันก็ชวนเราไปเดิน พอเดินหายใจมันรู้สึกแล้วทีนี้ เฮ้ย กิเลสมันมองเห็นว่าถ้าหายใจอยู่แบบนี้ สมาธิเกิด มันก็ชวนเราไปสังเกตการเคลื่อนไหวแล้วทีนี้ อันนี้แหละกิเลสชอบหลายอารมณ์ แต่ถ้าเราจะเจริญอานาปานสติ เราต้องเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว คือรู้สึกแค่ลมเข้าลมออกที่ปลายจมูก นี่คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว จิตที่อยู่กับสิ่งเดียวสมาธิเกิดขึ้นแน่นอน จิตที่รู้หลายอารมณ์กิเลสชอบ ได้แค่ความสงบ ถ้าจิตรู้หลายอารมณ์ สงบกับการ สงบในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ถ้าจิตของเราอยู่ณจุดจุดเดียวสมาธิทำไมจะไม่เกิดขึ้น เพราะสมาธิคือการตั้งมั่น ตั้งมั่นในสิ่งเดียว สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโตภิกขเวภิกขุยถาภูตาปชานาตินะ ภิกษุผู้จิตตั้งมั่นแล้วจะรู้และเห็นตามความเป็นจริง จิตตั้งมั่นก็คือจิตที่อยู่กับสิ่งสิ่งเดียว รู้อย่างอื่นไม่ได้ นี่คือสมาธิ จิตที่รู้ฝ่ายเดียวคือกุศล ลมเข้าลมออกนั่นแหละคือกุศล ถ้าความหมายของคำว่าสมาธิก็คือตั้งมั่นอยู่กับสิ่งเดียวนั่นแหละ ถ้าเราไปตั้งมั่นอยู่กับสิ่งอื่นๆ มันไม่ใช่อารมณ์เดียว สมาธิก็ไม่เกิด แม้แต่ในความฝันเลยไม่เกิด เพราะความตั้งมั่นก็คือจิตที่สิ่งเดียวนะ ตั้งมั่นอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้น เหมือนกับพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ภิกษุผู้มีสติและปัญญา ไม่พึงแสวงหาลมอัสสะอัสสะปัสสะที่อื่นนอกจากจุดกระทบลม ถ้าเราทำอยู่แบบนี้นิมิตย่อมปรากฏนะพระพุทธเจ้าบอก แต่ถ้าเราไปตามรู้สิ่งอื่นๆ อย่างเราจะเจริญอานาปานสติ แต่เราไปใส่ใจอย่างอื่นๆ ในอิริยาบถอื่น สมาธิก็ไม่เกิด ถ้าเราจะฝึกอานาปานสติในอิริยาบถต่างๆ เราก็ฝึกรู้สึกลมที่ปลายจมูกเหมือนเดิม พยายามเอาจิตไปรู้บ่อยๆว่าเราหายใจอยู่ เพราะว่าลมหายใจมันมีประโยชน์นะแต่เราไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ เขาเรียกว่าลมแห่งสติและปัญญา ถ้าเราไม่หายใจมันก็ตาย แต่เราไม่รู้เราปล่อยให้มันทำงานอยู่แบบนั้นแหละปล่อยหายใจทิ้ง แบบไม่มีคุณค่า ลืมว่าลมหายใจมันมีประโยชน์ขนาดไหนถ้าเราหมดลมหายใจเราก็ตาย ตายทันทีเลยถ้าไม่มีลมหายใจ แต่เราไม่อยากไปรู้มันนะสิ เพราะฉะนั้นถ้าจิตของเราเฝ้าอยู่กับที่ปลายจมูกสมาธิเกิดแน่นอน แต่การเฝ้าของเรามันต้องกำหนดลมด้วย ถ้าเราอยากจะทำให้ท่อนไม้มันขาดเราก็ต้องเลื่อย ถ้าเราไม่เลื่อยไม้ท่อนไม้มันก็ไม่ขาด ท่อนไม้ก็คือจุดกระทบลมคือปลายจมูก ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคอธิบายไว้เมื่อปลายเลื่อยไปกระทบแล้ว แต่เราจะต้องดึงเลื่อยด้วย ถ้าเราไม่ดึงเลื่อยลมมันจะไม่เข้า เพราะว่าจิตของเราไม่คุ้นเคยกับการหายใจ แต่ความจริงจิตของเรา มันไปรู้อย่างอื่นมากกว่า ความจริงลมหายใจมันทำงานของมันอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ รู้ไม่ชัด รู้ได้อยู่แค่แป๊บเดียวรู้ตอนมีสติ แป๊บเดียวเราก็ลืมที่จะรู้แล้ว แต่ที่นี่เราอยากจะรู้มันให้มันต่อเนื่อง เพราะว่าความก้าวหน้าของสมาธิคือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวที่ติดต่อต่อเนื่องกันนานๆเมื่อจิตของเรากำหนดลมเข้าลมออกอย่างเดียวนานๆสมาธิมันก็เกิดขึ้นมา ถ้าเราหยุดกำหนดลมอดีตอนาคตก็เอาไปกินเลย กิเลสพาเราไปหมด เพราะฉะนั้นเราอย่าหยุดกำหนดลม เพื่อที่เราจะไปรู้ว่าเราหายใจลมหายใจมันทำงานตอนไหนเราต้องไปกำหนดลมซะก่อน ถ้าไม่กำหนดลมไม่เห็นลมหายใจมันมาผ่านณจุดกระทบ หรือว่าเราจะไปนั่งดูอย่างเดียวนานๆทีรู้ทีหนึ่งไม่เกิดประโยชน์ เราต้องการให้ท่อนไม้มันขาดเราก็ต้องดึงเข้าดึงออกแหละ อยากให้มันสำเร็จ ถ้าหยุดดึงก็ไปอยู่กับอดีตนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดึงเรื่อยนั่นแหละคือการกำหนดลม แต่ท่อนไม้มันไม่ใช่อารมณ์ การดึงเรื่อยนั่นคืออารมณ์ดึงเข้าดึงออก อย่าดึงให้มันยาวมากไปอย่าไปตามลงไปถึงลำไส้ ลมมันเข้าสั้นมันออกยาวปกติของคนเราเป็นธรรมชาติ เราเกิดมาพร้อมกับธรรมชาติและกรรมดีเราก็จะกำหนดลมแบบธรรมชาติ ตามที่เป็นอยู่อย่างกลมกลืน โดยเราจะไม่ใส่ใจว่ามันสุดแล้ว เข้าสุดแล้วออกสุดแล้วเราจะไม่สนใจ แต่เราจะกำหนดให้รู้ว่ามันผ่านแล้วจุดกระทบนะ ผ่านแล้วท่อนไม้ ไม่ช้าเดี๋ยวมันก็ขาดเองถ้าเราเลื่อย ถ้าเราหยุดเลื่อยมันก็ไม่ขาด คนสองคนมันดึงเลื่อยไปดึงเลื่อยมา อีกคนหนึ่งหยุดเหนื่อยพักเหนื่อย พอหยุดเหนื่อยแล้วทำอะไรทีนี้คุยกัน ก็เหมือนกับความฟุ้งนั่นแหละถ้าเราหยุดกำหนดลมมันก็ฟุ้งฟุ้งซ่าน คนสองคนที่กำลังดึงเลื่อยเข้าดึงเลื่อยออกเหมือนคนกำลังกำหนดลมนั่นแหละ แต่เมื่อไหร่ที่เราขี้เกียจกำหนดขี้เกียจก็คุยกันทันทีเลย หยุดปุ๊บคุยปั๊บเลย เพราะการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวหายไป สติปัญญามันชอบอยู่กับอารมณ์เดียว กิเลสมันชอบหลายอารมณ์ พอเราหยุดกำหนดปุ๊บลมแทนที่มันจะต่อเนื่องมันแทนที่มันจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง ก็กลับมากลายเป็นลมหยาบเหมือนเดิมแล้วทีนี้ แต่ถ้าเรากำหนดลมต่อไปเรื่อยๆลมหยาบมันก็จะเป็นลมเบา ลมเบาก็จะเป็นลมละเอียด ถ้าเราสามารถกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกได้ติดต่อต่อเนื่องลมมันก็จะเปลี่ยน ไปเรื่อยๆจากหยาบ ก็เป็นละเอียดแล้วก็เป็นเบา เพื่อที่เราจะไปรู้ลมที่มากับเราตั้งแต่เกิดคือลมที่มันเบา เราก็ต้องไปหลอกล่อมันก่อน การหลอกล่อของเราก็เหมือนกับการไปนั่งกำหนด ลมให้รู้สึก เพื่อที่เราจะไปเห็นลมที่มากับเราตั้งแต่เกิดมันเป็นแบบใดเนาะ ถ้าเราไม่กำหนดเราไม่มีทางเห็นลมของตัวเอง แต่ถ้าเราไม่กำหนด หรือเราไม่ทำงานของการหายใจมีแต่ตายอย่างเดียว เราอยากเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวเราก็ต้องกำหนดให้รู้ ถ้าเรากำหนดปุ๊บจิตของเราอยู่ที่การกำหนดเขาเรียกว่าจิตตชลูป ถ้าหยุดกำหนดท่อนไม้ก็ไม่ขาด ถ้าอยากให้มันขาดเราก็ต้องดึงเรื่อยไปเรื่อยๆนั่นแหละ เราจะไม่คาดหวัง ว่าเมื่อไหร่มันจะขาดสักทีแต่เราจะเลื่อยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทำงานของมันเองนะลมหายใจพอเราดึงเรื่อยไปเรื่อยมันคุ้นมันชินทีนี้ มันเริ่มทำงานเข้าออกเข้าออกเองนะทีนี้ ผ่านณจุดกระทบ แต่อย่างไรก็ตามเราจะไม่ทิ้งคำบริกรรมลม หายใจเข้าบริกรรมว่าเข้าหายใจออกบริกรรมว่าออก อย่าเอาจิต ไปวางไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันจะเจ็บตัว อารมณ์ของอานาปานสติคือลมที่กระทบไม่ใช่จุดกระทบลม คำหมายของคำว่าจุดกระทบนี่ เขาเรียกว่าวัตถุ เราจะไปสังเกตกายเกินไป ถ้าเราไปสังเกตกายมันก็จะปวดหัวตึงศีรษะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังกำหนดลมมัน ให้มันรู้ชัดว่าเข้าแล้วออกแล้วด้วยคำบริกรรม ต่อไปมันจะชินนะทีนี้มันจะเป็นธรรมชาติตอนแรกมันจะไม่เป็นธรรมชาติ พอเราเริ่มกำหนดเข้าไปเราบริกรรมว่าเข้า ลมมันออกเริ่มออกเราก็บริกรรมว่าออกเลยเข้าออกสุดท้ายมันจะเริ่มเป็นจังหวะของการทำงานของลมหายใจ มันจะทำให้จิตของเราชินไปเรื่อยๆเราจะไม่ทิ้งคำบริกรรม คำบริกรรมของเราเปรียบเสมือนกับการบอกตัวเองว่าเรากำลังจะหายใจ ถ้าไม่บริกรรม จิตก็จะไปรู้อย่างอื่น พอจิตของเรายังไม่คุ้นเคยยังไม่ได้ฝึก เพื่อที่จะรู้สึกตรงนี้ เราก็ต้องกำหนดไปเรื่อยๆโดยคำบริกรรม กำหนดจนออกจากสมาธินั่นแหละคำบริกรรมก็อย่าให้มันหายนี่คือการเจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียว อย่างถูกวิธี ลองดูนะ